โอ้นี่มันอาหาร อร่อยจังเลย หลักมากินในน้ำแม่งเลย เมื่อไหร่ก็มันจะตั้งได้วะ หลักกินในน้ำแม่งเลย แต่แค่นี้ไม่มีน้ำนะเพื่อน จะไปไหน เล่นมั่วนะตัว ช่วยด้วย ขาติดอะไรวะ ช่วยด้วย คิดว่าจะรอดเหรอ นี่ อร่อย ที่ฐานไปกินที่ฐานน่าจะอร่อยกว่านี้เสียงพวก เดียวออกอะไรแบบเงียบ เสือ คิดน่าใจเลยเหรอ ว่าที่นี่มีเองคนเดียว ใช่แล้ว ใช่แล้วไอ้ตาคงที่นี่มีฉันแค่คนเดียวและไม่มีใครหน้าไหนเฮ้ยมันก็ฉันแล้วด่าอย่าคิดว่าแกเก่งมากเหรอ อย่า กิน อย่ายัน อย่า กัด อีแล้วมันก็เป็นเหยื่อละ เอาเด้อ เชื่อ เอ๊ะ พวกแกตัวใหม่สินะแย่ หนู งาบยากจังมานี่ ลากมากินนี่ เอาไปกินในน้ำเอาไปต้มซุปร้อนเลยเนี่ย เอาต้มซุปร้อนได้ เออ